ชาวสกาทุนนะครับอยู่ผมแล้วครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูในส่วนของตัวละครที่ถูก buff มาที่เราจะเล่นในวันนี้กันนะ ก็เป็นในส่วนของกล่องการันตี skin ถาวรนะครับ 100% เพียง 99 คูปองนะครับพบกับตาเชิญ skin ระดับ Ultimate Limited ส้ม แล้วก็ Limited เขียวนะครับ 12-18 เนาะในเดือนนี้เนาะก็ใครสนใจก็จับจ่ายได้สอยได้จำกัดนะครับ จำกัด 2 ครั้งนะ ผมคิดว่าก็ไม่แย่ แต่ผมจะไม่เสี่ยง ก็มีในส่วนของพบกับกิจกรรม Premium Pass นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าเชียร์นะสำหรับใครไม่มี skin เหล่านี้นะ ผมมองว่าโอเคแล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์เอ้ย ไม่ได้กรอบโปรไฟล์หรอก พูดผิด ต้องพูดว่าภาพโปรไฟล์กับท่าเต้นนะครับ emote ก็เผื่อใครสนใจ 99 คูปองเท่านั้นนะครับ ก็ในส่วนของเติมคูปองรับไอเทมเราพูดไปคลิปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ ก็ในส่วนของตัวละครที่เราจะมาพูดถึงนั้นจะอยู่ในหมวดหมู่ของ support
ว้าวว้าวว้าว ไหนดูสิ อ้าว เด็กใหม่
ก็เป็นในส่วนของ Roxie นะครับ Roxie ถูก buff มาค่อนข้างเยอะและถูก nerf ความสามารถนิดเดียว แต่โดยรวมก็ถือว่าดี แต่ผมคิดว่าติด meta ยากมากนะ เพราะตัวปัจจุบันตัวละครปัจจุบันมันฝั่งของ ฮีโร่มันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สิ แต่ เผื่อใครเป็น main Roxie นะครับ ก็มาแนะแนวทางกันได้นะ แต่ส่วนตัวผมมองว่า Roxie เนี่ยดีมาก แต่ภาคไทยมีแค่ skin นี้ skin เดียวนะครับนะ Magic School นะครับ ผมอ่านถูกปะ ก็ส่วนตัวมองว่าตัวละครมันก็โอเคนะคร่าวๆก็ skill passive ก็เป็น skill ติดตัวนะครับ ก็ Fire Spirit เนาะลดอัตราการฟื้นฟู MP จาก skill ติดตัวจาก 8% เหลือ 4% เนาะ ก็เหลือ 4% ก็ ฟื้นฟูช้าขึ้น แต่ก็โดยรวมก็ ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ บางคนมันอาจขี้เกียจแม่งออกรี mana มาเลยนะ บางคนออกรี mana มาเลยนะ นี่ปัญหา <laughs> อย่าออกนะ กลับบ้านก็ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจไม่ก็ตี creep เนาะ ส่วนนี้ครับ วิ่งไฟก็เป็นในส่วนของ skill 1นะ ถูก buff มานะครับ นี่นะ buff มาก็ คิดว่ากลางๆนะ ก็โอเคอยู่ จาก 25 บวก 9 เป็น 35 บวก 7 ต่อไอ้นี่นะ แต่ AP ก็เท่าเดิมนะ บวก AP มาก็เท่าเดิมนะครับ ก็ ไม่ได้หวือหวามาก แต่โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ตัวมันจะได้เคลียร์ creep ไว skill ใส่คนแรงขึ้นเนาะส่วน Blazing Shield นะครับ ก็เป็นในส่วนของท่า2ไอ้ที่มันจะเป็นการขี่โรลเลอร์สเก็ตแบบเร็วๆอ่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วๆฟิวอย่างเงี้ย ค่อนข้างเท่นะ ลด cooldown จากการใช้ skill 1นะครับ จาก 5 เหลือ 2 วิ เอ้ยไม่ใช่ ผมพูดผิด เอาเป็นว่า จะไปเริ่มจาก skill 1แล้วกัน skill 1อ่ะ เอาง่ายๆเลย standard นะ คือเหลือ 2 วิ ถึงแม้ cancel skill แล้ว แล้วไปกดใหม่ก็คือ 2 วิ เอาง่ายๆก็คือ สมมุติว่าเราเก็บ mana ก็คือ ก็กดครั้งใหม่ต่อไปก็คือนั่นแหละ 2 วิ สั้นๆได้ใจความ ส่วนท่า 2 ก็นั่นแหละครับ ลด cooldown จากนั่นแหละ คร่าวๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ส่วนตัวท่า 2 ก็รับ damage ค่อนข้างดีอยู่แล้วของ Roxie นะครับ อาจจะพุ่งโป๊ะไปวนมาหน่อยนะ ส่วนอันนี้แก๊ปก็ ปรับใหม่มาก็ค่อนข้างดีนะ ไม่สามารถถูกลบล้างได้นี่คือ ภัยพิบัติระดับหมอลำเลยนะผมบอกให้ นี่คือของดีที่สุด ของ Roxie และเพิ่มความกว้างเล็กน้อยด้วยนะ skill ultimate นะครับ ก็ ส่วนตัวมองว่าโดยรวม passive skill ติดตัวโดน nerf skill 1 buff มาค่อนข้าง work skill 2ก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เพราะดีกว่าโดน nerf เนาะ skill 3ก็อันเนี้ย signature ของการเล่น Roxie เลยครับ ส่วนตัวมองว่าตัวละครมันก็ยังไม่กลับเข้ามาใน meta เนาะเสียดายแอบเสียดายอยู่ เดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าเลยก็รุสเราแพร่มกันเยอะแล้ว โดยรวมความสามารถที่เพิ่ง buff มา จากเต็ม 10 ของในตัว Roxie ที่เคยเป็นก็ผมยังให้อยู่ระดับที่ 7.5 ถึง 8 เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเลยก็ทุส ส่วนเราจะใช้ skin นี้เนาะพอพูดภาษาไทยนะครับ ไป นาคอสตี ผมน่าจะช่วยนาคอสได้นะ
มาสร้างความทรงจำดีๆกันเถอะ
ไหว
In Rio
ไม่ตึงเท่าไหร่ ทุกอย่างเข้า
You have defeated an enemy.
สวยอยู่ double kill
Double kill.
ไฮไลท์ครับไฮไลท์ครับไฮไลท์ครับ
An ally has been defeated.
ช็อตไฮไลท์นะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
ฟิกเกอร์ ผมเห็นใครอยู่ข้างหลัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าจะเฟรนปะ
Your team has destroyed a tower.
เฟรนตรงเนี้ย
Your tower has been destroyed.
ผมรอเลย อันนี้แก๊ปอะ ได้นะ
โจมตี Dark Slayer
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าผมได้ อันนี้ต้นเกมอาจมีหลุดไปบ้างแต่ก็ไม่มีปัญหา
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอยเลย
Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
แล้วมันไม่มี skill หนี มากสุดคือท่า2ครับท่าวิ่งเร็ว มันโดน slow ก็จบละ ทีนี้ มีแค่นั้น ตัวนี้กันนะ
An enemy has been defeated.
เขาอึดอยู่นะ
An enemy has been defeated.
ว่าเป็นเล่น
Enemy ultimate.
พลังเวทมนต์ Leave your secret
ถอย
behind. Inactio.
ในชาลอตก็ผมว่ามันก็เทรดได้ระยะยาวนะ ตัวละครมันก็เก่งอยู่ นาคอสสวยนะ
An enemy has been defeated.
ถ้าไปรับนาคอสนะ
ถอย ถอย
An ally has been defeated.
โจมตี รวมตัว
มันสู้ได้จริง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Inactio.
An enemy has been defeated.
ได้ก็สู้ได้
ถอย ได้เลย
ไม่ไหวเลยนะ ฉันจะฟ้องอาจารย์
Your team has destroyed a tower.
วันนี้จะได้เรียนคาถาอะไรนะ
เอามันดิ
พื้นร้อนๆมาแล้วจ้า
An ally has been defeated.
เขาบอกว่าไข่นิ่มนะ ผมว่าเขานิ่มนะ 6-7 นะสกอร์ ใช่ไหม เขาบอกว่าบอกเพื่อนว่านิ่มใช่ไหม ก็นิ่ม
มาเร็ว อาญาเดี๋ยวฉันพาทัวร์โรงเรียนเอง อินแอคบีโอ เฮ้ย เอ๊ะวันนี้เหมือนจะมีประชุมสภานักเรียนนะ
ผมเพิ่งเห็นนะ ออกของแย่มากครับคือเขาไม่ออกฟอร์ตี้ด้วยนะ สิ่งแรกเลยนะถ้าสมมติว่าเราเป็น main mage อะ ถ้าเราช่วยเพื่อนได้ก็โอเคครับแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็คือแย่มาก ผมไม่จะตายหรือเปล่า
An ally has been defeated. Enemy onslaught. An ally has been defeated.
carry กับ mage ผมเอ้ย carry กับ jungle ผมตายตอนไหนก็ไม่รู้ผมไม่รู้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จับมันเลยแอคนี่
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
นะ
พื้น ร้อนๆมาแล้วจ้า
You have defeated an enemy.
แอคนิโอ
มันลำสนุกมากเลย มันลำสนุกอยู่ตัวเดียวจริง สนุกมาก
Can't hide any longer!
ผมต้องบอกนะ
พลังเวทมนต์ของเธอคืออะไรเหรอ
ไม่มีจริงเหรอ ออกฟอสการ์ดเหรอ มาสู้ใครอะฝั่งตรงข้ามมี True Damage ทั้ง2ตัว ดีไม่ดีมี3ตัวด้วยซ้ำ ออกมาสู้กับใครดีครับ เดี๋ยวเบสซิ่งก็เหมือนจะได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้
มาเร็ว อาญาเดี๋ยวฉันพาทัวร์โรงเรียนเอง
ไม่มี slow ครับ แย่เอาง่ายๆคือตัวละครมันไม่มี ถ้ามันไม่มี CC จากไอเทมอ่ะคือตัวมันอ่อนมากนะ อ่อนแบบอ่อนนะอ่อนแบบกากนะ ผมเล่นผมยังไม่กล้าออกอย่างนั้นเลยนะผมออกงั้นผมโดนพ่อด่าแล้วจริงๆมันเล่นแย่มากจริงๆนะ แย่คือ เป็นการเล่น ไอ้นั่นที่แย่มาก
พื้นร้อนๆมาแล้วจ้า
An enemy has been defeated.
ยังไงมันต้องดีดตัวไปข้างหลังอะมันดีดตัวไปข้างหน้าไม่ได้ครับดีดตัวไปข้างหน้ามันก็โดนเก็บนะ
Enemy ultimate.
วันนี้จะได้เรียนคาถาอะไรนะ
ไม่ใช่ ไม่ต้องตามก็ได้
An enemy has been defeated.
ผมว่านะ น่าจะบน มันทำเวฟมาสูงมาก ใช่ไหมใช่ทำเวฟบนอยู่
Shut down. Enemy bloodbath. Double kill.
บน
ฝากดูแลป้อมด้วยในของเรา
อย่า
ถูกโจมตี
เอ๊ะ
กันไม่ได้นะเนี่ย
วันนี้เหมือนจะมีประชุมสภานักเรียนนะ
An ally has been defeated.
ตัวเลนเกิดครับ ผมไปรับไม่ทันอยู่แล้ว ถ้ารับกลางทางยังพอว่านะ
พลังเวทมนต์ของเธอคืออะไรเหรอ มาเร็ว อาญาเดี๋ยวฉันพาทัวร์โรงเรียนเอง เฮ้ย วันนี้จะได้เรียนคาถาอะไรนะ
คือเขาออกฟอร์ตี้ทีมเล่นง่ายกว่านี้ครับ เล่นง่ายแบบเล่นง่ายนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย
เอ๊ะวันนี้เหมือนจะมีประชุมแอคนีโอ
ตาย หมด
An enemy has been defeated.
ร้อนๆมาแล้วจ้า
นาคอสน่าจะ ยากครับตอนนี้คือตอนนี้มาเลทละ ถอยมา
ถอย
มุมนี้
รวมตัว
มันยากอยู่นะถ้าสมมติว่าเราจะส่งให้นาคอสไปสู้คนเดียวอะ ฝั่งตรงข้ามมันตัวเคาน์เตอร์เยอะครับ
รางวัลนักเรียนตัวอย่างก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว
ฟิกเกอร์ ฟิกทำไม
อินแอคทีโอ ฮะ ไม่ไหวเลยนะฉันจะฟ้องอาจารย์
Has destroyed a tower. Onslaught.
<laughs> ไอช่วงเวลาที่มันไม่มีหลอดอ่ะผมบอกเลยนะว่าเล่นได้เล่นนี่ ไม่งั้นเล่นยาก
Enemy has been defeated.
จากใจเลย
Double kill.
สวยอยู่
สุดยอด พลังเวทมนต์ของเธอคืออะไรเหรอ แอคนิโอ
พลังเวทมนต์ของเธอคืออะไรเหรอ
Defeated an
รวยยังไงล่ะ ไปทุกคน จบสักทีเกือบท้อแล้วเกือบปิดคลิป <laughs> ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆอาจจะท้อบ้างอะไรบ้างแต่ มันก็ยัง มันกลางๆว่ะผมจะพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันเคาน์เตอร์มาหลอดได้นะบางจังหวะมันก็สู้มาหลอดไม่ได้บางจังหวะก็สู้มาหลอดได้ จะสังเกตได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย Impact เขาจะอยู่ที่ชาร์ลอตเลย ชาร์ลอตเขาเล่นเก่งมาก ตอนนี้ก็ได้ M ไปครับ เราค่อนข้างโซนโหดนะโซนโหดแบบโหดมากๆคือเด็กปั้นผมมีอีกนิดกับทีริผมหวังแค่2คนนี้ครับหยานก็เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ตามนั้นเลย มันก็เล่นได้มันก็เล่นดีอยู่ late game มันก็โอเคมันก็ได้โชว์เนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Roxie patch ใหม่นะ damage อยู่ที่ 120,000 ก็เยอะนะเยอะอยู่นะ
ว้าวว้าวว้าว ไหนดูสิ อ้าว เด็กใหม่
ก็เป็นว่าในส่วนของ Roxie นะครับส่วนตัวมองว่า buff มา ผมคาเถิบให้แล้วกัน สัก8แล้วกัน 8.2 8.5 แล้วกัน ครึ่งครึ่งหนึ่ง 8.5 แล้วกันตัวละครมันมีโอกาสที่เอามาเคาน์เตอร์ได้หลายตัวครับผมคิดว่า มันเคาน์เตอร์เฟรนบางจังหวะก็ได้เคาน์เตอร์ตัวละครอื่นๆหลายๆตัวก็ได้แต่ ยังไม่ได้ลองกับซิปว่ะ อยากลองกับซิปดูเหมือนกันนะ ตอนมันกดลูกบอลน่ะแล้วเราก็จับตัวมันมา น่าจะฮาน่าดูนะ น่าจะมีช็อตอย่างนั้นบ้างเสียดายแล้วไม่เจอซิปนะครับตานี้ ส่วนตัว MVP ของ skill เหล่านี้ได้แก่จะเป็นในส่วนของอันนี้แก๊ปนะค่อนข้างช่วยชีวิตเราได้เยอะนะครับส่วนตัวมองว่า มันไม่แย่และมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะมันถูก nerf ระยะเวลาลงเนาะในอัตราการจับลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือเวลาแค่ 1.5 วิจากปกติ เยอะกว่านั้นนะครับวิหนึ่งปะเยอะกว่านั้นวิหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะก็ลืมเหมือนกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็เป็นอารมณ์ในการเล่นเพื่อจบเด็กภายในเกมเนาะมันก็เป็นเกมที่ดีแหละ ROV อ่ะ ใช่ก็อยากให้สังคมเกมนี้ดีขึ้นนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปใหม่ครับ ส่วนจะเป็นคลิปแต่ละไปนะครับฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้ที่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันก็นั่นแหละครับ คลิป buff nerf ก็อาจจะทำสักแบบอัพ patch หนึ่งแล้วก็คลิป buff nerf สักตัวละครหนึ่งเนี่ยผมชอบมากเลย มันก็มันดีเนาะแล้วเจอกันเจ้าเนปัตตะเนะ จะไปดูรูป splash art ของนางครับ ไป Roxie skin Magic School Poison Psycho ดิ Psycho น่ารัก